สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตีย่านะครับ ก็มาอัปเดตข่าวกันเหมือนเดิมนะครับ ผมกลับมาแล้ว คิดถึง <laughs> คิดถึงมากนะครับ คิดถึงทุกคนมากๆจริงๆ คือทุกคนน่าจะตามอัปเดตผมไม่มากก็น้อยเนาะคือน้ำท่วมนั่นแหละนะครับ หายไปนานเลยนะฮะวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ที่ต้องบอกว่าได้กลับมานะครับในการอัปเดตข่าวนะแต่อันนี้ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับว่ายังไม่พร้อมที่จะไลฟ์สดนะครับ คือเดี๋ยวกลางสัปดาห์ก็คือคืนน่าจะคืนพรุ่งนี้ใช่ไหมที่เดี๋ยวเราจะมีแข่งกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับ อันนี้ยังไม่พร้อมนะ จะพร้อมอีกทีก็คือ preview ก่อนเกมเอลกลาซิโกวันศุกร์ในรายการมาดริด Talk on Friday นะครับ แล้วก็หลังเกมเอลกลาซิโกพร้อมแน่นอนนะครับ อันนี้ต้องขออภัยไว้ก่อนนะฮะ แต่วันนี้ผมขอเวลา 2 นาทีก่อนที่จะไปเริ่มข่าวนะครับ วันนี้ก็ข่าวประจำวันจันทร์ที่ 21 เนาะตุลาคม 2567 นะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มข่าวนะครับ ผมขอพูดความในใจได้ไหม2 นาทีไม่นานไม่นาน คือผมไม่พูดละ เรื่องความเสียหายอะไรเกี่ยวกับน้ำท่วมครั้งใหญ่ครั้งนี้นะครับทำให้นัทกาซิยาเนี่ยก็ต้อง ไม่ได้ทำช่องไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลเลยนะครับ เป็นเวลา 2 เกือบ 3 อาทิตย์นะครับ อันนี้ ผมก็อัปเดตเป็นระยะระยะเนาะทุกคนก็เห็นเนาะในภาพในคลิปที่ผมทำนะ ก็คือถ่ายจากสถานการณ์จริงนั่นแหละนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับผมอยากขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่ทั้งคอมเมนต์นะครับ ในเพจนะ แล้วก็ในช่องนะครับที่ให้กำลังใจส่งกำลังใจเยอะแยะมากมายนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ คือมีน้องนะฮะที่เป็นแฟนราชันชุดขาวที่น่ารักคนหนึ่งนั่นแหละนะครับ ได้ส่งชุดคอมพิวเตอร์นะโอ้โหนี่เขาสุดยอดมากนะ คือเห็นว่าคอมพี่นัทอะ เสียนะครับไปกับน้ำท่วมนะ ก็ส่งคอมมาให้นะครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากจริง ๆ คือไม่ได้เรียกร้องอะไรนะครับ แต่นะฮะขอบคุณทุกคนจริงๆนะ อันนี้ออกมาบอกนะตรงนี้นะครับว่าผมไม่ได้เรียกร้องอะไรนะครับผมแต่ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ คำแบบ ที่บอกว่า พี่สู้ๆนะพี่ เดี๋ยวมันผ่านไปได้เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเยียวยาเราเป็นแฟนเรอัลมาดริดด้วยกันเป็นแฟนชุดขาวด้วยกันเราเนี่ยอยู่ร่วมกันไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะครับ แล้วคนที่สมัครสมาชิกในช่องเนี่ยอันนี้ก็ โอ้โหขอบคุณมากจริงๆเหมือนกันนะครับคือไม่หายไม่หนีไปไหน นะฮะยังอยู่ด้วยกันทั้งที่ผมไม่ได้อัปเดตข่าวมาเป็น9วัน10วันนะครับรวมถึงไลฟ์สดไม่มีเลย นะ โอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับทุกๆคนนะครับตอนนี้กลับมาแล้วนะฮะกลับมาประจำการแล้วแต่ ยังไม่พร้อมที่จะไลฟ์สดในเกมเนี่ย ที่ใกล้จะถึงเนี่ยนะครับใน UCL นะยังไม่พร้อมนะครับจะพร้อมอีกทีก็คือเอลกลาซิโกแล้วก็พรีวิวเอลกลาซิโกนะครับ มาอัปเดตข่าววันนี้กันดีกว่านะครับข่าววันนี้ก็ต้องบอกว่ามีทั้ง วินิซิอุสนะมาตามกันหน่อยนะครับเรื่องเกี่ยวกับบัลลงดอร์ ก็ต้องยอมรับว่า ส่วนใหญ่เลยนะครับสื่อส่วนใหญ่ก็น่าจะไปในทิศทางเดียวกันว่าวินิซิอุสจะได้นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็มีข่าวของนิโก้ปาสนะครับ คือต้องบอกแบบนี้ เขาเนี่ยไปทำผลงานได้ดีกับโคโมนะครับแล้วก็สโมสรเนี่ย สโมสรเรามันเป็นแบบนี้ว่ะมันไป ดูฟอร์มนักเตะเก่าหลายคนแต่บอกว่านิโก้ปาสเนี่ยโอ้โหฟอร์มดีสุดๆอันนี้แหละอยากดึงกลับมามันเร็วเกินไปหรือเปล่านะเราจะดึงกลับมาจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงข่าวแบ็คขวานะครับก็เอาจริงนะไอ้ข่าวล่าสุดสุดท้ายจริงๆเนี่ยก่อนที่ผมจะถูกน้ำท่วมใหญ่ไปก่อนที่จะไม่ได้ตามข่าวหรือว่าดูเกมของสโมสรเลยเนี่ยก็คือข่าวของดานี่กาบาคาวเจ็บ ACL ครับซึ่งวันนี้ผมมีอัปเดตนะครับเกี่ยวกับแบ็คขวาซึ่งไม่ได้ซื้อนะจะเป็นดาวรุ่งจะดึงขึ้นมาจริงหรือเปล่า เขาบอกว่าอันเช่ชอบนะครับทั้งหมดนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับผมอย่าลืมเหมือนเดิมนะครับกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะก็หายไปนานพูดตรงๆนะคือในช่องอ่ะ หายไปเกือบ10คนอ่ะคือหมายถึงว่าแบบไม่รู้ดิเลิกติดตามหรือเปล่าก็ไม่รู้นะหายไปเกือบ10คนนะครับส่วนในเพจนี้ก็ อยู่ทรงๆนะครับผมไม่ได้หายไปไหนแต่ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น นะครับ ก่อนที่จะไปอัปเดตข่าวหลักนะครับขอพาไปเริ่มที่ FIFA Club World Cup 2025 กันหน่อยนะครับเพิ่งได้ทีมล่าสุดมาเป็นทีมที่31นะครับนี่ อินเตอร์ไมอามี่ ของเมสซี่นะครับเพิ่งได้ล่าสุดมาเพราะว่าอะไรชนะเหมือนเขาได้แชมป์ อะไรนะแชมป์เมเจอร์ แชมป์เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับแล้วก็นั่นแหละนะก็เลยทำให้นะครับมีชื่อเข้ามาในรายการนี้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งทีมนะครับยังเป็นโควต้าอันนี้ยังไม่ได้เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าจะมาจากลีกไหนแอฟริกันหรือเปล่า หรือว่าอเมริกาใต้นะครับหรือว่าทางฝั่งอเมริกาเหมือนเดิมอันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับตอนนี้ใกล้แล้ว ซึ่ง FIFA Club World Cup นะครับจะทำการเตะกันในวันที่เท่าไหร่วะ15ถ้าผมจำไม่ผิดนะ15มิถุนายนปีหน้านะครับจนถึง13กรกฎาคมนะครับผม นะรออีกหนึ่งทีมนะรออีกหนึ่งทีมนะครับอ่ะขอไปเริ่มกันที่นี่บัลลงดอร์กับวินิซิอุสจูเนียร์กันหน่อยนะครับก็ขึ้น breaking คือต้องยอมรับเลยนะครับว่าสื่อสเปนเนี่ยประโคมข่าวโหมข่าวของวินิซิอุสนะครับเกี่ยวกับการได้รับรางวัลบัลลงดอร์เนี่ย มาโดยตลอดซึ่ง หลายๆสื่อขึ้นเป็น breaking หลายๆสื่อขึ้นเป็นอัปเดตเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมเอา breaking มารายงานให้ฟังนะครับซึ่งไม่ได้ยาวมากเพราะว่าอะไรทิศทางมาทางนี้อยู่แล้วนะครับ ผมว่านะสื่อทางสเปนคงได้รับบีฟแล้วแหละว่า น่าจะเป็นวินิซิอุสนี่แหละที่จะได้รางวัลบัลลงดอร์แต่ยังไม่ชัวร์ 100% นะครับในณเวลานี้เนี่ยประมาณ 98 97 98% ละ นะโค้งสุดท้ายเดี๋ยวไปดูกันอีกทีแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะพลาดวินิซิอุสว่ะนะครับ Breaking นะครับบอกว่า วินิซิอุสจูเนียร์นะครับจะได้รับรางวัลบัลลงดอร์ครั้งแรกในอาชีพการค้าแข่งของเขาเนี่ยที่กรุงปารีสนะครับผมในวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคมนี้นะครับคือเขาบอกว่างานประกาศบัลลงดอร์เนี่ยตามเวลาประเทศไทยนะประมาณเที่ยงคืนตรงนะครับ ไม่ได้ไลฟ์ <laughs> อันนี้ยกมือบอกก่อนเลยไม่ได้ไลฟ์นะครับผมน่าจะสรุปทีเดียวเลยนะครับว่าในงานเนี่ยใครได้รางวัลอะไรบ้าง รางวัลบัลลงดอร์เนี่ยคือใหญ่สุดนะครับในรางวัลที่ประกาศนะ ส่วนมีรางวัลอื่น ยาชินโทฟี่นะครับผมบูสกัตอวอร์ดอะไรพวกนี้เดี๋ยวมันจะมีรางวัลหลายรางวัลซึ่งเดี๋ยวเรามาสรุปเป็นข่าวดีกว่า นะครับ ผมว่าแฟนๆชุดขาวน่าจะ ไม่ถ้าไม่ปักใจเชื่อนะก็น่าจะคิดไปแล้วนะครับว่าวินิซิอุสน่าจะได้ เนาะก็เชียร์จนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ เกี่ยวกับวินิซิอุสและก็บัลลงดอร์นะ แล้วก็ไปอัปเดตกันต่อนะครับในสถานการณ์ของทางนิโกปาสนะครับ ทำผลงานได้ดีกับโคโมมากนะครับเป็นตัวหลักเป็นตัวจริงนะครับผม ก็เป็นการรายงานนะครับของผู้สื่อข่าวโคเซ่เฟลิกดิอาสนะฮะบก.มาก้านะครับเขาบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยกำลังให้ความสนใจในตัวของนิโกปาสนะแล้วก็ส่องฟอร์มอยู่เป็นประจำเลยนะครับเกี่ยวกับการเล่นให้กับโคโมเนี่ยเพราะว่านิโกปาสเนี่ยตอนนี้ถูกเรียกติดทีมชาติอาร์เจนตินาชุดใหญ่เล่นกับเมสซี่แล้วนะครับขึ้นไปเล่นกับเมสซี่แล้วนั่นแหละนะครับ และตอนนี้นะครับต้องบอกว่าหลังจากที่ปล่อยขายให้กับโคโมไปเนี่ยอย่างที่เรารู้นะครับมีออปชั่นซื้อกลับในราคา 50% นะหรือถ้าจะขายต่อไปเราก็จะได้เป็นทีมแรกก่อนที่จะได้รับการติดต่อนะครับหรือถ้าไม่เอาก็จะได้เงิน 50% นะในสถานการณ์ตอนนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่า ทางโคโม่เขาเนี่ยกำลัง ลักษณะนะเหมือนกำลังปลุกปั้นนิโกปาสนะครับให้แบบโชว์ฟอร์มให้ได้มากที่สุดเพราะว่าอะไรคือถ้าเขาขายให้สโมสรอื่นอ่ะเขาจะได้ราคาดีกว่าที่ขายให้กับสโมสรเรา เขาตั้งสมมุตินะเขาตั้งไว้20ล้านนะครับขายให้มาดริดอ่ะถ้าขายให้จริงก็10ล้านอะไรประมาณนี้นะครับแต่เราเนี่ยขายนิโกปาสให้กับโคโม่6ล้านยูโรนะครับไม่แพงนะแต่ว่าการฉีกสัญญาเนี่ยมัน จะบวกแพงกว่านั้นอ่ะเขาบอกว่ามันจะขึ้นทุกปีนะครับนิโกปาสมีสัญญากับโคโม่ถึงปี 2028 นะครับสัญญาก็ยังยาวอยู่ นะ สถิติของนิโกปาสนะครับที่เขาว่าดีเนี่ยมันดียังไงนะครับในซีเรียอานะฮะลงเล่นไปทั้งหมด7เกมนะครับ ยิงไป1แอสซิสต์ไป3คือไม่ได้เป็นตัวยิงอยู่แล้วนะครับเป็นตัวที่จ่ายบอลเป็นตัวที่แอสซิสต์บอลให้กับเพื่อนนะครับคือตอนนี้ฟาเบกัสปลุกปั้นมาก จะให้เป็นตัวบัญชาการเกมในแดนกลางที่จะขับเคลื่อนบอลไปซ้ายไปขวากำหนดทิศทางนะครับผมเลยทำแอสซิสต์ได้3ลูกเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ยิงได้1ด้วยใน7เกมเนี่ยเฉลี่ยประมาณ 1.2 เกมอ่ะเขาจะมีส่วนร่วมการทำประตู1ครั้ง นะครับ คือ ก่อนที่เราจะขายไปตอนนั้นอ่ะเราก็ว่าดีอยู่แล้วแหละ แต่เรามีใครเรามีจูดเบลลิงแฮมนะครับเรามีอาร์ดาคือแลนะครับบราฮิมดีอาร์สอีกมันยากมากที่เจ้าหนูนิโกปาสจะขึ้นมาได้ประจำการชุดใหญ่ นะครับการที่เขาไปเติบโตที่อื่นเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำนะแต่อนาคตไม่รู้จะซื้อกลับมาหรือว่ายังไงอนาคตจะขายบราฮิมดีอาร์สไหมแล้วก็ดึงนิโกปาสกลับมาอันนี้ต้องมารอดูสถานการณ์อีกที นะครับ และปิดท้ายด้วยข่าวของทางแบ็คขวากันหน่อยนะครับก็เป็นการรายงานของ Diario As นะสื่อ tier 2สเปนนะครับบอกว่าคาร์โล อันเชลอตตินะครับกำลังพิจารณาเรียกดาบิด คิเมเนสนะครับแบ็คขวาดาวรุ่งวัย 20 ปีจากเรอัลมาดริดกาซิยานะขึ้นมาเป็นตัวเลือกในการใช้งานแทนที่ดานี่กับบาคาวที่เจ็บ ACL นะฮะแล้วก็ปิดซีซั่นไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งอันที่จริงแล้วนะครับเรอัลมาดริดมองว่าเคซุสฟอร์เตอานะครับแบ็คขวาดาวรุ่งวัย 17 ปีก็มีความสามารถนะมีความสามารถเพียงพอที่จะขึ้นมาช่วยชุดใหญ่ได้นะครับผมแต่ด้วยอาการบาดเจ็บของนักเตะนะก็ทำให้ ชุดใหญ่ของเราเกิดความลังเลว่าจะดึงขึ้นมามันจะดีหรือเปล่าวะเผื่อเอาขึ้นมาเอาเจ็บอีกซวยนะครับก็เลยไปมองที่ทางคิเมเนสมากกว่านะครับไปดูสถิติกันหน่อยนะครับคนแรกเนาะ คิเมเนสนะครับผมอยู่กับชุดกาซิยาเนี่ยลงเล่นไปทั้งหมด8เกมทำไป1แอสซิสต์ไม่แปลกแบ็คขวา ทำได้แบบนี้ก็โอเคละนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าทางคิเมเนสเล่นได้เพียง เขาบอกต้องเรียกว่าไงดีเขาทำได้เพียงแค่ ตำแหน่งเดียวอ่ะคือแบ็คขวาตรงๆเลยอ่ะนะครับวิงแบ็คไม่เคยเล่นนะแบ็คขวาตรงๆเลย ซึ่งไม่รู้จะตอบโจทย์หรือเปล่าถ้าดึงขึ้นมานะครับตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ170นะครับ ส่วนเคซุสฟอร์เตอานะครับอันนี้ก็อยู่กับชุดจูเบนิล A นะครับอายุ17นะแต่ได้ขึ้นมาเล่น U19 นะครับอยู่ชุดจูเบนิล A ของอับโลอับลัวนะครับผม แต่ด้วยอาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยทำให้เขาลงเล่นได้เพียงแค่2เกมในณเวลานี้นะครับซึ่งเป็นเกมยูฟ่ายูสลีกนะครับผม2เกมทำไป1แอสซิสต์ก็ยังถือว่าดีนะครับทำไมสโมสรมองว่าเคซุสฟอร์เตอาคนนี้มีศักยภาพที่ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ได้คืออาจจะไม่ตัวจริง แต่อาจจะขึ้นมาประจำการและสอดแทรกขึ้นมาได้เพราะว่าอย่างแรกเลย อันนี้นะไปฉกมานะครับไปฉกจาก Academy ของแอตเลติโกมาดริดมา ซึ่งตอนนั้นอ่ะคืออันที่จริงอ่ะเราไปซิกแซกนิดหน่อยแหละอ่ะพูดตรงๆเราไปซิกแซกนิดหน่อย ตอนแรกนะครับเราไปทำสัญญากับทางแอตเลติโกว่าเราเนี่ยจะไม่ซื้อจะไม่ดึงนักเตะจากชุด Academy ของกันและกันแต่คนเนี้ย มันเกิดขึ้นก่อนที่จะมาเซ็นสัญญากันเป็นคนสุดท้ายก่อนที่จะเซ็นสัญญากันระหว่าง2สโมสรว่าจะไม่ดึงนักเตะจากชุด Academy ซึ่งเหมือนทางแอตเลติโกเนี่ยก็ ก้มหน้าก้มตาทำใจแล้วนะครับผมว่าจะเสียเคซุสฟอร์เตอาเพราะฟอร์เตอาก็ไม่ยอมต่อสัญญากับทางแอตเลติโกมาดริดนะครับสุดท้ายมาดริดก็ไปฉกมาได้นะ แล้วก็เห็นศักยภาพว่าเด็กคนนี้เนี่ยสามารถขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ได้แต่ก็คงไม่แบบ เป็นตัวจริงหรือว่าเล่นเยอะขนาดนั้นอาจจะมาสำรองท่านเทพอีกที <laughs> อะไรประมาณนี้ นะครับ ส่วนสถานการณ์ ในการซื้อแบ็คขวาเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังพัวพันหลายๆคนอยู่เหมือนเดิมนะครับเทรนต์ก็ยังคงเป็น priority ที่ ต้องบอกว่าเป็นลำดับแรกที่ถ้าจะซื้อจริงๆอ่ะคือเทรนต์เนี่ยคือฟรีนะครับแต่ค่าเหนื่อยเนี่ยอัดให้ไปหนักๆหน่อยแต่มีคนอื่นอย่างเชลมี่ฟิมปงนะครับรวมไปถึงควนลูซานเชสนะครับเชลมี่ฟิมปงของทางเลเวอร์คูเซ่นควนลูซานเชสของทางเซบียาตอนนี้ทีมไอเซบียาพูดจริงนะคือทีมไม่ได้แตกนะต้องบอกว่า ทีมเขาอะเริ่มเหมือนประมาณว่าไม่ค่อยมีนักเตะที่เป็น big name แล้วอะ จะเป็นนักเตะดาวรุ่งบวกกับแบบเกรด B ไปซะมากกว่าตอนนี้ทีมยวบลงไปมากๆนะครับ นักเตะที่เป็นเกรด A ที่ยังคงค้างอยู่มันเหลือคน2คนซึ่งมีข่าวย้ายหนึ่งในนั้นก็คือควรลูซันเชสแบ็คขวา นะ ก็มารอดูกันอีกทีผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าทุกคนอยากได้ใครฟิมปงนะฮะหรือว่าอยากได้เทรนต์นะแต่ทิศทางของสโมสรเนี่ยมองไปที่เทรนต์เป็นลำดับแรก เพราะว่าอะไรฟรี อันนี้เข้าใจได้แล้วไปอัดค่าเหนื่อยเยอะๆนะครับก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับว่าสโมสรจะเลือกยังไงแต่ผมว่าถ้าเลือกมาแล้วอ่ะมันก็น่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดที่สโมสรเลือกแล้วนะครับอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจแฟนๆบางคนอันนี้ก็ แล้วแต่ <laughs> วิจารณญาณนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วกันนะครับส่วน2นักเตะอย่างฟอร์เตอาแล้วก็คิมิเนสอันนี้เดี๋ยวมารอดูอีกทีว่า จะดึงขึ้นมาจริงหรือเปล่า สำหรับคิมิเนสเนี่ยเขาบอกว่าอันเช่ชอบใช่ไหม ชอบจริงไม่จริงเดี๋ยวรู้ นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตข่าวแรกหลังจากกลับมาจากน้ำท่วมเป็นไง <laughs> เป็นไงบ้างนะครับผมยังพอทรงเหมือนเดิมไหมนะฮะคือไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับแฟนๆชุดขาวมานานมากแล้วนะครับผมคิดถึงมากจริงนะ ผมคิดถึงทุกคนมากจริงๆอ่ะคือแบบ รู้สึก ในชีวิตเหมือนมีอะไรส่วนหนึ่งมันหายไปว่ะคือแบบการทำคลิปการทำช่องนี่แหละนะครับ คือตอนเนี้ยผมไม่ได้โฟกัสอยู่ที่แบบว่าเอ้ยต้องให้คนเข้ามาติดตามเยอะๆมากมายนะครับมี activity อะไรเยอะแยะมากมายหรือว่าอะไรนะตอนนี้คนที่ยังอยู่นะครับรวมถึงคนที่ อาจจะเข้ามาใหม่เนี่ยอันนี้ต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับผมที่ยังคงติดตามที่ยังคงอยู่ด้วยกัน นะครับก็ หลังจากนี้ สัญญาเลยนะครับผมคือสถานการณ์เนี่ยในตอนนี้มันใกล้ที่จะเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับหลังจากน้ำท่วมไปนะครับตอนนี้ประมาณ 99% เหลืออีก 1% อีก 1% คือทิ้งข้าวทิ้งของที่มันเสียไปแล้วนี่แหละนะครับคือไม่มีอะไรแล้วนะครับตอนนี้ก็กลับมาประจำการแล้วนะหวังว่าทุกคนนะครับจะกลับมาดูนัทกาซิยาใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาซิยาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ